สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการและร้านไลออนคาร์นะคะ พบกับรีวิวรถเด็ดโดนใจ by คุณการเจ้าของร้านไลออนคาร์นั่นเอง และวันนี้นะคะ ลูกค้าเห็นอะไรไหมคะ Staria ป้ายแดงนั่นเองนะคะ และป้ายแดงไม่พอนะคะ เพราะวันนี้การจะขายฟรีดาวน์เลยค่ะ ออกรถ0 บาทนั่นเองนะคะ ไม่ต้องไปโชว์รูมป้ายแดงให้เสียเวลา เพราะวันนี้เต็นท์ไลออนคาร์ของเรา ให้ลูกค้าเลยนะคะฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินเลยนะคะ เอาเงินไปทำธุรกิจ เลยนะคะ และเดี๋ยวการจะพาไปดูรูปพรีวิวภายในภายนอกกันก่อนเลยค่ะ และคันนี้นะคะจะเป็น Hyundai Staria 2.2S นะคะ และการขอบอกก่อนนะคะว่าคันนี้นะคะ เจ้าของเดิมออกจากโชว์รูมป้ายแดงก็คือปี 2022 นั่นเอง แต่ตอนนี้ยังไม่ได้จดทะเบียนนะคะ ก็คือเป็นป้ายแดงอยู่ แต่ถ้าลูกค้าซื้อนะคะ ก็จะจดทะเบียนปี 2024 นี้เลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าลูกค้าได้รถป้ายแดงนะคะ แล้วก็นะคะวันนี้การขอย้ำในคลิปนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อคันนี้แล้วคุ้มที่สุดนะคะ นั่นก็คือ1เลย ลูกค้าซื้อสดนะคะ เพราะว่าร้านการซื้อสดไม่บวกแวต 7%ฟรีค่าโอนฟรีน้ำมันเต็มถังขับรถกลับบ้านได้เลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นั่นเองนะคะ การบอกเลยนะคะว่าคันนี้ฟรีดาวน์ได้นะคะ เพราะว่าบอกเลยเราไม่ต้องไปแข่งเงินดาวน์กับป้ายแดงนะคะ เพราะวันนี้การทำให้แล้วคันนี้ก็คือฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทนั่นเองนะคะ แล้วที่สำคัญนะคันนี้นะฟรีของแต่งมูลค่ากว่า 150,000 บาทนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบาะ VIP ปรับไฟฟ้าทัชสกรีนสุดหรูนะคะ นวดได้ปรับอุ่นเย็นก็ได้นะคะ บอกเลยว่าสุดหรูของจริง แล้วก็บันไดไฟฟ้านั่นเองนะคะ และก็ฟรีค่าโอนค่าจัด 20,000 บาท โอ้โห ของแถมนี่คือเยอะมากๆ ขึ้นให้ลูกค้าดูเลยนะคะ และวันนี้นะคะสำหรับคันนี้การจะขายเพียงแค่ 1,390,000 บาทเท่านั้นลูกค้าลดลงจากป้ายแดงโอ้โหการว่าน่าจะอยู่ประมาณ4น่าจะ4-5 แสนอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าป้ายแดงเนี่ยคือเกือบเกือบ2ล้านแล้วนะคะ ตัว S นะคะ และได้ของแต่งไปอีกการบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ และวันนี้เดี๋ยวการจะพามาดูภายในภายนอกห้องเครื่องกันเลยนะคะ ว่าจะสวยสภาพป้ายแดงแค่ไหนอ้อการลืมบอกคันนี้ ไมล์น้อยสุดๆเพียงแค่ 30,000 กิโลเมตรเท่านั้นลูกค้า และยังอยู่ใน warranty ศูนย์ 5 ปีหรือว่า 150,000 กิโลนะคะ ลูกค้าอยากจะเข้าไปเช็คนะคะ ดูแลนะคะ ก็คือไปที่ศูนย์ฮุนไดได้เลยนะคะ และเดี๋ยวการจะพามาดูเลยนี่ตรงนี้นะคะ จะเป็นไฟในส่วนของไฟ daylight นั่นเองลูกค้า แล้วก็โลโก้ฮุนไดกระจังหน้านี่ป้ายแดงให้ลูกค้าเห็นเลยนะคะ แต่ถ้าลูกค้าถามว่าจะได้เลขอะไรที่เป็นป้ายฟ้านะคะ อันนี้การไม่รู้นะคะ <laughs> เพราะว่ายังเป็นป้ายแดงอยู่เลยนะคะ ลูกค้า และคันนี้จะได้สีดำเงาเงาวิงวิงแบบนี้เลย สีดำสวยมาก ความสวยของสีการให้ไปเลย โอ้โห 95-96%นะคะ คือคันนี้อย่างที่บอกใหม่สภาพป้ายแดงและเป็นป้ายแดงจริง ๆ ด้วยนะคะ ไฟหน้าไฟตัดหมอกคือครบเลยนะคะ และตัวแม็กนะคะจะเป็นแม็กของตัว S นั่นเองจะเป็นแม็กลายโครเมียมนะคะ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ แล้วกระจกมองข้างนี่ลูกค้าดูเลย การให้ดูใกล้ๆเลยมีไฟเลี้ยว และยังจะมีระบบเตือนจุดอับสายตาหรือว่า BSM แล้วด้วยนะคะ อันนี้คือดีมากๆนะคะ ลูกค้าเวลาที่เราจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เราไม่ต้องกลัวเลยค่ะว่ารถจะชนนะ เราจะชนมอไซค์ชนอะไรไหม เขาจะมีสัญลักษณ์สีส้มๆเตือนเราเลยนะคะ อันนี้คือแบบโหช่วยการไว้ได้หลายครั้งแล้วนะคะ อันนี้คือการชอบมากๆ และรุ่นนี้นะคะจะเป็นระบบ push start แล้วด้วยนะคะ และออปชั่นนี่เลย ประตูไฟฟ้า 3 บานลูกค้านี่ ซ้ายขวาหลังและก็นี่เลยลูกค้าบันไดไฟฟ้านั่นเอง อันนี้ติดตั้งเพิ่มนะคะ ลูกค้าสองข้างไม่ถูกนะ การบอกเลย น่าจะอยู่3ถึง4 5หมื่นเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้คือติดอย่างดีมีไฟให้ด้วยนะคะสองข้างซ้ายขวาเหมือนกันนะคะ และที่ลูกค้าเห็นอันนี้การให้ดูแบบว่าเป็นน้ำจิ้มก่อนนั่นก็คือเบาะปรับไฟฟ้า สุดหรูอันนี้การขอย้ำหน่อยนะคะ ว่าเป็นของใหม่100%การเพิ่งจะติดตั้งให้ และเวลาที่การให้นะคะ การให้สุดนั่นก็คือ touch screen ได้ เป็นรุ่นแบบท็อปสุดหรูสุดนะเบาะทรงออผาดกันเลยนะคะ บอกเลยว่าจะแถมให้ลูกค้าทั้งที จะติดตั้งให้ทั้งทีก็ต้องให้แบบสุดหรูนั่นเองนะคะ ธรรมดาไม่ได้ลูกค้า แล้วไฟสวยมากนะคะ อันนี้คือไฟในส่วนของ Staria ฝาท้ายไฟฟ้าเซ็นเซอร์ กล้องหลังคือครบทั้งหมดแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยว่าออปชันคือดีมากนะคะ และเดี๋ยวการให้ดูตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คเลยการต้องบอกก่อนว่าคันนี้นะคะ ตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คเดิมๆไม่มีไขนะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ดูให้ดีเลย เพราะว่าลูกค้าการหลาย ๆ ท่านไม่สะดวกเข้ามาดูนะคะ จะได้ดูเลยว่ารถสวยสภาพป้ายแดงแน่นอนนะคะ แล้วภายในนะคะจะได้สีเบจหรือว่าสีครีมนั่นเองนะคะ คือภายในกว้างมาก พอเราเป็นนะคะ พอเราเปลี่ยนเป็นในส่วนของเบาะ VIP ภายในจะกว้างมากๆนะคะ แล้วนั่งสบายและที่สำคัญในส่วนของ Staria เขาแก้ในจุดบกพร่องของตัว Hyundai H1 มาแล้ว นั่นก็คือเบาะ เลื่อนได้อย่างเดียว ลูกค้าบอกว่าเอ้ยโหไม่ชอบเลยอยากจะพับได้ Staria จัดมาให้แล้ว นั่นก็คือสามารถที่จะพับได้เลยนี่ลูกค้าแล้วก็เลื่อนไปเลยนะคะ อยากจะเลื่อนไปไหนก็เลื่อนไปเลยนะคะ จะไว้ของก็ไว้ และลูกค้าดูพอแต่ง VIP โอ้โห ไว้ของได้เยอะมาก เวลาที่เราไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ จะไว้ถุงกอล์ฟไว้ กระเป๋าเดินทางลูกค้าดู คือมันเยอะมากๆ และที่สำคัญข้างๆนี่การเลื่อนให้ดู นี่ เห็นไหมคะ ม่านลูกค้า นี่ม่านบังแดดแบบซ่อน สุดหรูมากๆ ไว้ชากาแฟตรงนี้ได้เสียบ USB ก็ได้ การบอกเลยว่ามันตอบโจทย์จริงๆ ลูกค้านะคะ เราไม่ต้องเอาม่านมาบังให้เสียคลาสเลย พออันนี้ขึ้นลงนะคะ แล้วก็นะคะที่สำคัญนะคะ การบอกเลยว่าเบาะ VIP ยังไม่หนำใจ การจะมีเบาะเดิมให้ด้วยลูกค้า เอาไปเลย เบาะ VIP เบาะเดิม อยากจะได้เบาะอะไรอีกไหมคะ <laughs> อันนี้ก็คือสุดๆแล้วนะ การให้ไปทั้งหมดเลยค่ะ บอกเลยว่าลูกค้าไม่ต้องกลัวนะคะ เวลาที่ลูกค้าบอกเอ้ยคุณการจะไปต่อภาษีจะโอนอะไร เปลี่ยนเป็นเบาะเดิมได้เลย การให้เบาะเดิมไปด้วยนะคะ จะได้หมดปัญหาเรื่องนี้ไปเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนั่งสบายทั้ง 7 ที่นั่งแล้วก็ 11 ที่นั่งนั่นเอง เบาะเดิมก็คือเบาะสภาพป้ายแดงเลยลูกค้าก็คือเบาะใหม่ๆนี่เองนะคะ การให้ไปด้วยเลยนะคะ เอารถกระบะมาขนกลับบ้านไปได้เลยนะคะ และเดี๋ยวการจะพาไปดูภายใน อยากจะโชว์เบาะปรับไฟฟ้าแล้วการบอกเลยว่าใหม่มาก เพราะว่าการซื้อของใหม่ให้ลูกค้าใส่เลยนะคะ แล้วก็ใช้งานได้ดีไปดูกันเลยค่ะ และนี่นะคะคือภายในการบอกเลยว่ากว้างนั่งสบายมากๆลูกค้า และนี่คือกุญแจโอ้โห บอกเลยนะคะ กุญแจล้ำสมัยมากๆนะคะ และเป็นระบบ push start แล้วด้วยเหยียบเบรกกด push start เลย โหเครื่องแบบไม่ต้องบอกเลยค่ะ คือนิ่มมากๆ และประหยัดสุดๆนะคะ เพราะว่าเครื่องยนต์ 2.2 เท่านั้นนะคะ ลูกค้า และการให้ดูเบาะเลย ป้ายแดงก็ต้องสภาพป้ายแดงลูกค้า แล้วตัวเบาะโอ้โหพลาสติกอะไรคือยังอยู่หมดนะคะ เพราะว่า คือใหม่มากและใช้น้อยจริงๆ และการต้องบอกก่อนว่า Staria นะคะ กระจกนะคะ คือบานเขาจะใหญ่กว่าไซซิ่งปกตินะคะ ลูกค้าทำให้รถดูโปร่งดูโล่ง และนี่โอ้โห มันกว้างมากๆ ลูกค้าตัวคอนโซลอะไรคือไม่มีริ้วรอยเลยนะคะแอร์แบ็กเป็นแอร์แบ็กคู่หน้าแล้วด้วยนะคะ สวยมาก นี่ยังกับเอา iPad มาตั้งเลยลูกค้า จะเป็นระบบ touch screen นะคะ สามารถที่จะเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ฟัง AM FM นะคะ แล้วก็นี่ดูได้ทั้งหมดเลย หรือจะดูคู่มือตรงนี้ก็ได้นะคะ ลูกค้า แอร์นะคะ ข้างล่างจะเป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ แยกหน้าแยกหลังนะคะ สามารถที่จะดูกล้องหลังตรงนี้ก็ได้นะคะ มี park sensor นะคะออโต้โฮและที่สำคัญนี่เลยลูกค้า ตัวโชว์ของ Staria นั่นก็คือเกียร์ไฟฟ้านั่นเองนะคะ ใช้งานง่ายนี่เดี๋ยวการเหยียบเบรกให้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวพุ่งเลยนะคะ ลูกค้านี่ถ้าเรา กดเกียร์ R นะคะ กล้องก็จะแสดงกล้องหลังเลยนะคะ หน้าจอจะแสดงกล้องหลังเลยนะคะ แล้วก็นี่เกียร์ N ลูกค้าดูก็คือตัวสีแดงจะไปอยู่ที่เกียร์นั้นๆ เวลาที่เรากดนะคะ ถ้ากดเกียร์ P เห็นไหมคะ ลูกค้าดูว่าสีแดงไปอยู่ตรงไหนก็สามารถใช้งานได้เลยนะคะ แล้วมี USB อะไรเสียบคือครบมากๆ คันนี้นะคะ ไมล์เพียงแค่ 30,000 กิโลเมตรเท่านั้นลูกค้าเข้าศูนย์ตลอด และยังอยู่ใน warranty ศูนย์ 5 ปีหรือว่า 150,000 กิโลนั่นเองนะคะ พวงมาลัย multifunction มี cruise control แล้วด้วย แล้วก็มีเกียร์ paddle shift ด้วยลูกค้า บอกเลยว่าฟังก์ชันการใช้งานคือดีมากๆนะคะ แล้วก็ประตูไฟฟ้าสามารถกดได้ข้างบนตรงนี้นะคะ นี่ประตูไฟฟ้าไฟอะไรคือกดตรงนี้ได้เลยนะคะ central lock อะไรมีครบเลย และนี่นะคะ สมุดคู่มือนะคะ นี่อย่างที่การบอกก็คือ warranty นะคะ เข้าศูนย์นี้เลยนะคะรถนะคะเข้าศูนย์มาแล้วนะคะ แล้วก็ทาง ฮุนไดนี่นะคะเขาก็ warranty 5 ปีหรือว่า 150,000 กิโล และเดี๋ยวการจะพาไปดูแถวหลังเลยนะ โอ้โห เปิดประตูไฟฟ้าสุดหรูให้ลูกค้าเห็นเลยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ออปชั่นคือสุดหรูจริงๆนะคะ บันไดไฟฟ้าก็ขึ้นง่ายนะคะ เหมาะสำหรับผู้สูงอายุนะคะ และที่สำคัญนะคะ เบาะนี่คือถ้าการนั่งนี่คือการเป็นคนแรกเลยนะคะ ที่จะได้นั่งเบาะอันนี้ลูกค้า นี่นะคะ โอ้โห เบาะสุดหรูจริงๆนะคะ หรูหรามาก นี่ นั่งแล้วแบบว่าสบายมากๆนะคะ และสำหรับลูกค้าที่นั่งแล้วบอกเอ้ย โอ้โห มันมองไม่ค่อยเห็น นี่เลยลูกค้า เอาตรงนี้ลงนะคะ ตรงนี้ลงได้นะคะ ไว้ชากาแฟข้างหน้าก็ได้ นี่นะคะ จะได้ไม่บังคนข้างหน้านี่เลยนะคะ ดูโล่งดูโปร่ง แล้วก็ปิดประตูไฟฟ้าก็ได้นะคะ เอื้อมปิดได้สบายมาก และเดี๋ยวการจะโชว์เบาะ VIP ก่อนเลยนะคะ นี่ ไล่เลยนะคะ ของใหม่ 100% สุดหรูปรับไฟฟ้า นี่การโชว์ตรงนี้ก่อนว่าปรับตรงนี้ก็ได้นะคะ จะปรับเลื่อนหน้าเลื่อนไปไหนก็ได้นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวการปรับให้ดูนะคะ นี่เลื่อนหน้าเลื่อนหลังนี่เลื่อนพนักพิงนะคะ แล้วก็เท้าก็เลื่อนได้นะคะ และสามารถเลื่อนไปเลื่อนมาก็ได้นะคะ อันนี้คือเห็นไหมคะลูกค้า ฟังก์ชันมันครบหมดนะคะ และที่สำคัญนะคะ นี่เลยลูกค้ามาดูเลยสามารถทัชสกรีนตรงนี้ก็ได้นะคะ นี่การสามารถที่จะทัชสกรีนตรงนี้ได้ทั้งหมดนะคะ อุ่นเบาะก็ได้นวดเบาะก็ได้นะคะ อุ่นร้อนเย็นคือตรงนี้คือทัชสกรีนได้ทั้งหมดเลยนะคะ โหบอกเลยว่าออปชั่นคือมันครบมากๆลูกค้าสำหรับเบาะ VIP ที่การสรรหา เรียกว่าสรรหาดีกว่าลูกค้า เพราะว่าหาหลายที่มาก คือบางที่ก็เย็บหนังไม่ดี บางที่ก็เลื่อนไม่ได้นะคะ บางที่ก็ทัชสกรีนไม่ได้ แต่คือการอยากได้เบาะที่มันครบฟังก์ชันให้ลูกค้าจริงๆนะคะ เอาไปแล้วใช้งานได้จริง นั่งได้จริงนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าอย่างการเนี่ยเวลากลับต่างจังหวัดใช่ไหมคะ การก็ให้คุณพ่อคุณแม่นั่ง หรือลูกนั่ง เราก็อยากได้สิ่งที่ดีที่สุดให้เขานั่งนะคะ แล้วลูกค้าคิดดูเราไปเที่ยวเหนือเที่ยวใต้นั่งเบาะแบบนี้ โหไปไหนไปกันเลยจริงๆ มันจะไม่เมื่อยนะคะ แล้วก็จะไม่เหนื่อยนะคะ คือลูกค้าจะพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวได้เลยนะคะ เพราะว่าท่านนั่งได้สบายนะคะ แล้ว Hyundai Staria ช่วงล่างนะคะ จะไม่ค่อยแบบว่าแข็งเท่าไหร่นะ ช่วงล่างถือว่านุ่มนวลนะ และอย่างหนึ่งประหยัดน้ำมันแน่นอน เพราะว่าเครื่องยนต์ 2.2 นะคะ คือการถึงได้บอกว่าตอบโจทย์ แต่ถ้าลูกค้าบอกว่า เอ้ย โห เทศกาล คุณการอยากจะไปเที่ยวกันเป็น10 ลูกค้าคันนี้ก็ตอบโจทย์ เปลี่ยนเบาะเลยค่ะ เอาเบาะเดิมมาใส่เลยนะ จะนั่ง 11 ที่นั่งเหมือนเดิมก็ได้นะคะ หรือถ้าบอกว่าเฮ้ยไปแค่พ่อแม่ลูกนะคะ คุณตาคุณยายก็ไปนี่เลยนะคะ 7 ที่นั่งนะคะ นั่งสบายไปไหนไปกันได้ทั่วประเทศแน่นอนนะคะ แล้วก็นะคะที่สำคัญข้างหลังก็กว้างมากๆ ดูเท้าการวางได้สบายมาก จะเหยียดเท่าไหร่ก็ได้ลูกค้า คือมันนั่งสบายจริงๆนะคะ และที่สำคัญที่การย้ำเลย ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทไม่ต้องใช้เงินนะคะ ก็คือลูกค้าหลายๆท่านนะคะ บางท่านต้องใช้เงินทำธุรกิจนะ ต่อยอดธุรกิจ เอาเงินไปใช้ส่วนตัวนะคะ หรือนะคะที่ต้องใช้ในการแบบว่าโอ้โหเจ็บป่วยของคุณพ่อคุณแม่นะ แต่อยากได้รถให้คุณพ่อคุณแม่นั่งสบาย การบอกเลยว่านะคะ คันนี้ตอบโจทย์มากๆนะคะ ทำไมการถึงต้องย้ำฟรีดาวน์เพราะว่า มันเป็นรถป้ายแดงใช่ไหมคะ แล้วเรามาขายฟรีดาวน์ การบอกเลยป้ายแดงทำให้ไม่ได้ แต่วันนี้เราทำให้ได้ ลูกค้าได้ทั้งเบาะ 11 ที่นั่งแล้วก็เบาะ VIP การบอกเลยว่าเหนือกว่าป้ายแดงแน่นอนนะคะ และเดี๋ยวการจะพาไปดูห้องเครื่องกันดีกว่า ว่าคันนี้ห้องเครื่องจะใหม่ขนาดไหนไปดูกันค่ะ นี่นะคะคือห้องเครื่องการบอกเลยว่าตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คเดิมๆไม่มีไขนะคะโหสภาพสวยมากลูกค้า การต้องขอย้ำเลยว่าสีภายในห้องเครื่องต้องด้านกว่าสีข้างนอกนะคะ อันนี้คือเดิมๆเลยที่กันความร้อนใหม่มากนะคะ ตัวน็อตอะไรคือยังอยู่ทุกจุดนะ เครื่องยนต์ลูกค้าไม่มีสั่น อันนี้การสตาร์ทมาเป็นชั่วโมงแล้วนะคะ เพราะว่าคันนี้ต้องพูดเยอะหน่อยนะคะ ให้ลูกค้าเห็นเลยว่ามันใหม่จริงๆนะคะ ก็คือเครื่องยนต์ดีเซล 2.2 นั่นเองนะ ไปไหนไปกันเลยประหยัดอีกต่างหากนะ เครื่องยนต์ขับดีนะคะ นิ่ม นี่ปิดก็ง่ายเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะเบาเลยนะคะ ฝากระโปรง เป็นยังไงกันบ้างคะ การพาไปดูภายในภายนอกห้องเครื่อง การบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะคะ และราคาที่การตั้งถูกมากนะคะ ในราคาเพียงแค่ 1,390,000 บาทเท่านั้นลูกค้า ได้รับของแถมของแต่งมูลค่ากว่า 150,000 บาททำไมจะไม่คุ้ม ทั้งเบาะ VIP บันไดไฟฟ้านะคะ แล้วก็ฟรีค่าโอนค่าจัด 20,000 บาท ของแถมขึ้นตามนี้เลย เพราะว่าพูดไม่ไหวจริงๆลูกค้า ให้เยอะมาก list รายการคือเยอะจริงๆนะคะ และที่สำคัญนะคะ ลูกค้าอยากได้คันนี้ติดต่อเข้ามาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line หรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะคะ เราดูแลลูกค้าทุกช่องทาง หรือลูกค้าบอกว่าคุณการ อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเข้ามาทำยังไง ง่ายมากๆนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่เหนือใต้ออกตกหรือ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ก็ซื้อรถของเราได้นะคะ หนึ่งเลยนะคะ ลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาสามารถวิดีโอคอลได้เลย เราจะมีน้องๆนะคะ ดูแลลูกค้าอยากจะดูภายในภายนอกอีกสักรอบหนึ่งการรีวิวไม่หนำใจดูได้เลย แล้วก็นะคะในส่วนของการจัดไฟแนนซ์นะคะ เราจะมีไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นลูกค้าที่บ้านหรือที่ทำงาน พอไฟแนนซ์อนุมัติเราจะมีบริการส่งรถถึงบ้านลูกค้าเลย และก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ สำหรับลูกค้าที่บอกคุณการไม่รู้เรื่องการจัดเอกสารเลยนะ ไม่รู้ว่าจะต้องจัดเตรียมยังไง จัดไฟแนนซ์ไม่เคยจัดเลย บอกเลยเรามีทีมงานนะคะน้องฝ่ายขายที่ได้รับการ train มาอย่างดีนะคะ บอกเลยนะคะว่า จัดผ่านเกือบทุกเคสจริงๆนะคะโอ้โหเราสู้สุดๆ เพื่อให้ลูกค้าได้รับรถสวย สภาพป้ายแดงแบบนี้ไปครองเลยนะคะ คือลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าได้รถสวย มีการบริการที่ดีนะคะ มีน้องๆดูแลดีนะคะ หรือซื้อสดเราก็ดูแลดีไม่แพ้กันนะ บอกเลยว่ามาตรฐานของเรานี่คือโอ้โหระดับบนแน่นอนนะคะ ดูแลดีทุกเคสนะ ได้รับการชมจากลูกค้ามากมายแน่นอนนะคะ แล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่บอกอยากจะมาดูรถที่ร้านง่ายมากนะคะ ร้านการจะอยู่ตรงเส้นบางบัวทองติดกับโลตัสไซน้อยนะคะ หรือจะ search ใน Google Map ก็ได้นะคะว่าไลออนคาร์รถมือสองภาษาไทยการปักหมุดไว้ตรงนี้แล้วนะคะ หาง่ายมากๆ ร้านเราใหญ่มีรถตู้หลายคันให้เลือกนะคะ ลูกค้าตัดสินใจได้เลยแน่นอนนะคะ และวันนี้การรีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้ว รบกวนลูกค้ากดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้การมารีวิวคันไหนติดตามด้วยนะคะ และการขอย้ำเลยว่าป้ายแดงฟรีดาวน์ มาที่ร้านไลออนคาร์เลย ได้รับรถสวยแน่นอนนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ